มีกระแสข่าวเยอะเหมือนกันเรื่องที่จะมีการต่ออายุราชการให้กับพลเอกอภิรัชต์ให้ดำรงตำแหน่งผบทบต่ออีกสมัยหนึ่งนะฮะอีกปีหนึ่งปีหลังจากที่จะครบอายุเกษียณภายในเดือนกันยานี้นะครับโดยที่มีคนไปสอบถามทางพลเอกอภิรัชต์เองเนี่ยก็ยืนยันว่าจะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยานี้ไม่ต่ออายุแน่นอนนะครับ แล้วก็ถามว่ามีความจำเป็นอะไรที่ต้องต่ออายุเพราะบ้านเมืองสงบเรียบร้อยดีอยู่แล้ว เออตรงนี้มันมองถึงเรื่องกระแสเพราะว่ามันแรงพอสมควรอาจารย์เรื่องที่จะต่ออายุกับเรื่องที่มาปฏิเสธอาจารย์มองยังไงเรื่องของการต่ออายุโดยเฉพาะคนที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องมองยังไงโดยเฉพาะเรื่องการเมืองนะอาจารย์
ก่อนอื่นผมต้องชม พลเอกอภิรักษ์ ซะก่อน ที่ได้ประกาศออกมาแล้วว่า ข้อเท็จจริงคือไม่มีการต่ออายุ
ครับ
แล้วก็คิดว่ามันไม่มีความจำเป็นในการที่จะต่ออายุราชการที่จะมาเป็นในตำแหน่งผบ.ทบ.ต่อไป ผมคิดว่า ผมเห็นด้วยแล้วก็ขอชื่นชมในคนในในแนวคิดและสิ่งที่ได้ปรากฏขึ้นไม่ว่าจะชื่นชมรัฐบาลและชื่นชมพลเอกอภิรักษ์ ด้วยคงสมพงษ์ผมคิดว่า ก่อนอื่นชื่นชม นะครับด้วยความจริงใจ แต่คุณถามว่าทำไมคนจึงลือกันทำไมคนจับตาประเด็นนี้มันมีความสำคัญอย่างไร
ครับ
คุณก็ต้องเข้าใจว่า กองทัพโดยเฉพาะกองทัพบก เป็นกองทัพที่มีพลานุภาพสูงมากที่สุดในประเทศไทย ทำให้คนลืมไปเลยกองทัพเรือกองทัพอากาศซึ่งมีกำลังพลน้อยมีเครื่องไม้เครื่องมือน้อย โดยเฉพาะ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะยึดประเทศไทย
อืม
ไม่ใช่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะสู้กับต่างประเทศแต่ว่าที่จะยึดประเทศไทยหรือที่จะมาควบคุมประเทศไทย
ครับ
และในกองทัพบกก็จะเป็น กองทัพที่สำคัญที่สุดและผู้บัญชาการทหารบกก็จะเป็นผู้บัญชาการใหญ่สุดเป็นแม่ทัพใหญ่สุด
อืม
ในการ ควบคุม กองทัพ ที่มีอิทธิพลสูงสุดในประเทศไทย คราวนี้การเมืองคืออะไร การเมืองคือเรื่องของอำนาจ พอพูดอย่างนี้พับโอ้ ก็แสดงว่าคนที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์และควบคุมประเทศไทยได้มันก็ต้องมีอำนาจสิ
อืม
ก็เป็นของธรรมดา และมีอำนาจในการที่จะบริหารราชการแผ่นดิน และประเทศไทยที่ผ่านมา มันก็มาจากการ ยึดอำนาจของทหารบ่อยครั้งมาก และทหารที่ยึดอำนาจ ก็มาจากกองทัพบกเป็นหลัก แต่เวลาประกาศก็ทั้งสามเหล่าทัพแล้วก็บวกตำรวจด้วย ทุกที เพื่อไม่ให้มันตีกันถ้าคุณประกาศว่าคุณยึดอำนาจโดยผบโดยทัพบกอย่างเดียวทัพอื่นเขาก็จะเสียหน้าเขาจะรู้สึกว่าอ้าวเขาถูกยึดอำนาจมันก็มันก็จะ
อืม
แต่ตัวแกนเนี่ยคือทัพบกละ
ครับ
ทัพเขาก็ต้องเอาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยก็จบกันไป นะครับแบ่งๆกันไปอำนาจ คราวนี้ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ว่าการยึดอำนาจถูกหรือไม่ถูก แต่เมื่อยึดอำนาจแล้วเนี่ย ก็ต้องครองอำนาจ ก็จะมีรัฐบาลเกิดขึ้น ไม่ว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นรัฐบาลที่ให้พลเรือนมาเป็นรัฐบาลชั่วคราว
อืม
หรือสืบทอดอำนาจจากผู้ยึดอำนาจ
ครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณว่าตำแหน่งผบ.ทบ.เนี่ยมันมีความสำคัญไหมกับตำแหน่งกับตัวที่เป็นรัฐบาล
อืม
ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าผบ.ทบ.หรือกองทัพบก ไม่เห็นด้วยไม่พอใจหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็อยู่ไม่ได้ถ้าคุณเป็นเป็นรัฐบาลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าดูประวัติศาสตร์คุณก็จะเริ่มมองเห็นตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก คุณผมผมชอบจำจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
เอาเรียนรู้จากปี สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นคือจอมพลถนอมเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
และจอมพลถนอมก็ดำรงมาจากการรัฐประหารและจอมพลถนอมก็ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด เพราะหลีกให้จอมพลประภาสที่เป็น จะพูดยังไงล่ะ จะบอกคู่เขยก็ไม่ใช่
คู่ คู่อ่า
พ่อตากับพ่อผัว
<laughs> ฮะ
พูดง่ายๆลูกของจอมพล
ลูกลูกแต่งงานกัน ฮะ
ลูกของพลประภาสแต่งงานกัน
ครับ
แล้วก็ซีกัน
ครับ
ก็หลบทางให้จอมพลประภาสมาเป็นผบ.ทบ.แล้วและจอมพลถนอมก็เป็นผบ.สูงสุด และจอมพลถนอม ทำรัฐประหารก็มาเป็น นายกรัฐมนตรี จอมพลประภาส เป็นอะไรครับมหาดไทย
อืม
คุณเห็นสูตร แล้วตอนนี้ประยุทธ์เป็นนายก ป๊อกอนุพงษ์เป็นมหาดไทย
ครับ
เขาก็ต้องคุมกันอย่างเงี้ย
เหลือแค่ควบตำแหน่งผบทบด้วยฮะอาจารย์
คราวนี้
<laughs>
คราวนี้ ตอนนั้นเนี่ย ยังดำรงตำแหน่งผบ.ทบ.อยู่คือ
ครับ จอมพลประภาส
คุณประภาส
ครับ
และถนอมซึ่งอายุมากกว่าเป็นผู้คุมผบ.สูงสุด
ครับ
พอถึงเวลาที่จะอายุ ถึงอายุหกสิบ จอมพลถนอมก็ ต่ออายุตัวเองในตำแหน่งผบ.ผบ.สูงสุด
อืม
พอปีถัดไป จอมพลประภาส จะ ครบอายุ จะต้องเกษียณก็ต่ออายุตัวเองเป็นผบ.ทบ.ต่อไปอีกปีหนึ่ง
อืม
ตกลงทั้งคู่ก็มีการต่ออายุตัวเอง ในขณะที่ดำรงตำแหน่งกองทัพในระดับสูง
ครับ
และด้วยเหตุนั้นก็เป็นเหตุหนึ่ง ที่ทำให้คนไม่พอใจ เพราะมีความรู้สึกว่าบ้านเมืองนั้นถูกรวบอำนาจแล้วขณะเดียวกันกองทัพก็ถูกต่อ
อืม
คำคนที่ไม่พอใจคุณรู้ว่าใคร ก็คนในกองทัพเองนั่นแหละ
อืม
ที่เขาหวังว่าเขาจะขึ้น
ครับ
และคนเขาหวังว่าเขาจะขึ้นเขาก็มีลูกน้อง เพราะ ทหารเป็นระบบอุปถัมภ์ที่มันมีลูกน้องเป็นกลุ่มๆเป็นก้วนๆกันอยู่
อืม ครับ
มันก็คล้ายๆพรรคการเมืองตอนนี้ที่มีกลุ่มมีกวน
อืม คือถ้าไม่ถ้าคนนี้ไม่กระเด็นออกไปฉันก็ขึ้นไม่ได้คล้ายๆอย่างนั้น
ก็เกิดความไม่ ใช่แล้วถ้าฉันขึ้นไม่ได้ลูกน้องฉันก็ขึ้นไม่ได้อีก
อืม โอ้มันขึ้นทั้งหมด <laughs> อ่าอ่า
อ่า มันมันจะเป็นทั้ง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 ยวง
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาละอันนั้นก็เป็นเป็นอันหนึ่งยกเว้นว่าไอ้ตัวที่ขึ้นกับไอ้ตัวที่กำลังจะขึ้นมันเป็นลูกน้องกันอยู่เป็นยวงเดียวกันมันก็เอาอะไรมาทดแทนกันอันนั้นก็ว่ากันไป
อืม ครับ
ถ้าลงมาก็มีการต่ออายุ คือ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ พลเอกเปรมไปเป็นนายกรัฐมนตรีและไปเป็นผบ.ทบ.อยู่ในสมัยนั้นก็มีการต่ออายุตัวเอง
ครับ ครับ
แต่พอต่อต่ออายุตัวเองแล้วเนี่ยคุณก็เห็นว่า ก็มีคนที่ไม่พอใจอย่างที่พูดมันจึงเกิดยังเติร์กขึ้นมันจึงมีเกิด พลเอกเปรมก็โดนที่จะจะมีรัฐประหารแต่ทำไม่สำเร็จก็เลยเป็นกบฏ
ครับ
และคนถัดมาที่ถูก กบฏยังเติร์กทั้งหลายที่คุณได้ยินครั้งหนึ่งครั้งสองอะไรพวกนั้นนะครับและถัดออกมาก็จะเป็นพลเอกอาทิตย์
ครับ
กำลังเอก พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ก็ มีการต่ออายุ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพลเอกอาทิตย์กำลังเอกพอต่ออายุแล้วเป็นไงครับ
ก็ตอนนั้นดูจะมีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูงนะครับระหว่างกองทัพกับรัฐบาลในช่วงปลายๆช่วงช่วงก่อนเรื่องค่าเงินบาทเนี่ยนะครับที่ทำให้รัฐบาลกับกองทัพค่อนข้างจะขัดแย้งกันสูงมากฮะ
ก็ไป คือพลเอกอาทิตย์ เคยสนิทสนมและก็อยู่หนุนพลเอกเปรมมาก่อน
ครับ
แต่พลเอกอาทิตย์มีปัญหากับพลเอกเปรมในช่วงหลังๆโดยเฉพาะมาสุดท้ายก็คือการลดค่าเงินบาท รู้สึกจะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ห้า พฤศจิกายนเพราะว่าเป็นวันลอยกระทง
ครับ
จำได้ว่า พลเอกอาทิตย์ออกทีวีแล้วก็พูดทำนองฉุนๆว่า รัฐบาลจะลดค่าเงินบาทจากยี่สิบสามบาทเป็นยี่สิบเจ็ดบาททำไมไม่ให้รู้ก่อนทำไมไม่ปรึกษาหารือ
อืมอืม
ซึ่ง ซึ่งพวกผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็หัวเราะกันใหญ่เลยบอกว่าเฮ้ยมันปรึกษาไม่ได้ มันมันถามก่อนไม่ได้มันบอกก่อนไม่ได้ แต่ท่านก็เป็นผบทบท่านก็มีความรู้สึกว่า อ้าว ทำเรื่องอย่างนี้ทำไมไม่ปรึกษากันไม่ไม่ถามกันเลยเหรอ
ครับ อืม
ก็เกิดความรู้สึกในวันลอยกระทง
ครับมีคนมีคนวิเคราะห์อยู่อาจารย์เป็นคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์เขาเขียนอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยความขัดแย้งที่มันหนักก็เพราะว่ากลุ่มทุนที่เขากู้เงินจากต่างประเทศรวมถึงกองทัพเองซึ่งซื้ออาวุธแล้วต้องจ่ายด้วยเงินตราต่างประเทศนี่แหละมันกระทบรุนแรงมากจนทำให้ในฐานะผบทบเองก็ต้องออกมาซัดรัฐบาลนะอาจารย์
และหลังจากนั้น แน่นอนที่ซัดก็ต้องเสียผลประโยชน์
ครับ
พูดถูกเลย คุณลองคิดดูดิถ้าเป็นคุณเป็นทหารอาชีพไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องกลุ่มทุนไม่เกี่ยวเลยกับคนอื่นคุณจะลดค่าเงินบาทหรือคุณขึ้นค่าเงินบาท
อืมอืม
คุณเป็นทหารอาชีพไม่เกี่ยวคุณก็จะรู้สึกเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
แต่แน่นอนมันก็ต้องกระทบจึงออกมาฉุน เอาละอันนั้นเป็นเรื่องเก่า
ฮะ
แต่ให้เห็นความสัมพันธ์สำคัญของผบทบ เพราะฉะนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดความขัดแย้งกันแล้วก็พลเอกอาทิตย์ก็ถูกปลดจากผบทบ
ครับ
นะครับแต่เอาละเรื่องเรื่องรายละเอียดไม่ต้องไปพูดแล้วนะครับเพราะว่าพลเอกอาทิตย์ในที่สุดก็เคยมาทำงานอยู่ในสภาร่วมกับผม คือมาเป็นสว รู้สึกพลเอกอาทิตย์ไปเป็นสวได้รับการเลือกตั้งจากจังหวัดเลย
ครับ
ผมจากกรุงเทพมหานครสมัยนั้นก็เข้าไปทำงานอยู่ด้วยกัน แล้วก็บังเอิญบังเอิญพลตรีมนูญกฤษลูกขจรก็เป็นยังเติร์กที่เคยต่อกร กับพลเอกอาทิตย์ก็อยู่ในสภารุ่นเดียวกัน
ครับ
ครับ ก็ตอบคำถามคุณว่าทำไมผบทบ จึงมีความสำคัญและต่ออายุจึงมีความสำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นก็กลับมาพูดถึงพลพลเอกอภิรัตน์อภิรักษ์หรืออภิรักษ์
อภิรัตน์ครับ
รัฐใช่ไหมครับรัตนะ
ฮะรัฐ รัชชะครับฮะ
รัฐ
ครับ
ผมจึงชมพลเอกอภิรัชต์ และก็เป็นชายชาติทหารที่พูดความจริงด้วยว่าขณะนี้สถานการณ์ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงพูดในทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงแล้วทำไมจะต้องอยู่ในตำแหน่งต่อไป
อืม
ผมคิดว่าท่านไปเนี่ยก็ถูกแล้ว แต่มันก็จะมีปมปัญหาอยู่อีกสองสามปมที่เราควรจะต้องพูดจากันถึงเรื่องนี้ ตุลานี้ ท่านไป หนึ่งตุลาท่านหมด ก็แปลว่าท่านต้องหมดจากสวด้วย เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญ ก็มีความแปลกประหลาด ว่าในช่วงห้าปีแรก จะเอาตำแหน่งผบทบไปเป็นสวโดยตำแหน่ง พลเอกอภิรัชต์ก็เลย ต้องหลุดจากตำแหน่งสวไปด้วยพร้อมๆกันกับผบ.ทบ.ในวันที่สามสิบกันยา เอาละผมไม่เป็นห่วงนะครับว่าในวุฒิสภาเขาจะขาดคน เพราะเขาก็จะได้ผบ.ทบ.คนใหม่ก็จะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเก่า
อืม
อันนั้นก็ไม่ แต่ปมปัญหามีอยู่ว่า พลเอกอภิรัชต์ จะไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นเป็นรัฐมนตรีหรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ นี่คือปมปัญหา
อืม
เพราะรัฐธรรมนูญก็ไปเขียนไว้ด้วยว่าคนที่เป็นสว ด้วยเหตุที่ไม่อยากให้สววอกแวก ด้วยเหตุที่ไม่อยากให้อยากจะให้สวเป็นอิสระจากทางการเมือง จึงห้ามไว้ว่าผู้ที่เป็นสว ห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองระยะหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าสองปีหรือห้าปีรู้สึกจะสองปี ปัญหาจึงมีอยู่ว่า พลเอกอภิรัชต์ก็จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีต่อไปไม่ได้อย่างน้อยอีกสองปี
อืม
ก็มีคน นักกฎหมายแบบแบบศรีธนญชัย บอกเฮ้ยไอ้ที่เขากำหนดไว้สองปีเนี่ยเขาพูดถึงสวทั่วไป นี่มันสวโดยตำแหน่ง
โอ้มีความแตกต่างกันด้วยอะฮะ
เพราะฉะนั้น เออ
<chuckles>
ถ้าสวโดยตำแหน่งเนี่ยมันไม่น่าจะมีก็มีคนออกมาวิเคราะห์ในทำนองนั้น
อืม โอ้
ผมคิดว่านี่เขาไม่ได้วิเคราะห์ตามเจตนารมณ์ ของกฎหมาย
ครับ
ที่จะกันไว้ไม่ให้สววอกแวกให้เป็นอิสระ ใช่ไหมครับแต่เขาก็ไป วิเคราะห์หรือไปตีความตามใจ ของตัวเอง หรือตามใจที่จะเอาใจพลเอกอภิรัชต์ว่าพลเอกอภิรัชต์ก็เป็นได้ แล้วก็จะมีเนติบริกรต่อไปในอนาคตจะตีความอย่างไรคุณก็ไปดูว่ามันจะมันจะออกมาในช่องอย่างนี้หรือไม่
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นอีกประเด็น
อืม
มาถึงประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าจะเป็นปมปัญหา อาจจะเป็นไม่ใช่ปมปัญหาอาจจะเป็นในทางที่ดี คุณเห็นพลเอกอภิรัชต์ไหมครับว่าที่ออกมาแถลงข่าว เมื่อวันที่แปด หรือเก้า
กรกฎา แปดฮะครับ
วันที่แปด
ครับ
ยังดูแข็งขันหนุ่มแน่นมากเลย เพราะว่าคนสมัยนี้เนี่ย แก่ช้า
อืม
แล้วก็ตายช้า
ครับ
ไอ้การเกษียณอายุเนี่ยที่อายุหกสิบ ผมคิดว่าในอนาคต อาจจะต้องคิด
อืม
พอพอบอกว่าเราจะต่อเกษียณต่อเกษียณอายุราชการต่ออายุราชการต่อไป
ครับ
ทำให้ ต้องกลับมานั่งคิดว่า แล้วถ้าจะต่ออายุราชการเนี่ยมันถูกต้องไหม
อืม
พูดในมุมกว้างๆก่อนแล้วกันนะครับยังไม่พูดถึงพลเอกอภิรัชต์เพราะพลเอกอภิรัชต์บอกแล้วว่าตัวเองก็ไปแล้วสามสิบกันยายนนี้ก็หยุดแล้ว ในภาพ กว้างของประเทศ ประเทศไทยเนี่ย เมื่อก่อนนี้เราเกษียณอายุอายุหกสิบ เราหยุดทำงานอายุหกสิบเพราะอายุ เฉลี่ยของคนไทยมันตายประมาณห้าสิบเก้าปี แปลว่าบางคนก็เกินห้าสิบเก้าบางคนก็ต่ำกว่าห้าสิบเก้าเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วห้าสิบเก้าตาย
อืม
เพราะฉะนั้นเกษียณหกสิบ มีเหตุผล แต่ปัจจุบันนี้อายุเฉลี่ยของคนไทย สูงขึ้นเป็นเจ็ดสิบเจ็ดปี ผู้หญิงเจ็ดสิบเก้าและกำลังจะขึ้นไปแปดสิบ แปดสิบเอ็ดตามลำดับ ก็แสดงว่าคนไทยอายุยืนขึ้น ร่างกายแข็งแรงขึ้น ศักดิ์ชัยรู้ไหมว่าสมัยผมหนุ่มๆเนี่ย หรือเด็กๆเดินไปเจอคนอายุห้าสิบบอกคนแก่เขาเรียกว่าเป็นคนแก่งั้นเลยคนอายุห้าสิบ
อืม
เพราะว่าแก่จริงๆอายุห้าสิบ พอห้าสิบเก้ามันตายอะโดยเฉลี่ย
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าบอกแก่เนี่ยมันต้องเจ็ดสิบขึ้นไปละพอเห็นหน้าเจ็ดสิบถึงจะบอกว่าแก่
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ห้าสิบกว่าเราไม่เรียกว่าแก่ละ
อืม
เพราะฉะนั้น เราคงต้องมานั่งดูว่าขณะที่คนไทยอายุยืนขึ้นอีกยี่สิบปี เขาควรจะต้องทำงานต่อหรือไม่ ถ้าคนไทย ไม่ว่าจะรับราชการหรือเอกชนหรือที่คนที่จ้างงานตัวเอง ถ้าไม่ทำงานยาวต่อไปเนี่ย ผมคิดว่าจะลำบากเพราะว่าชีวิตจะอยู่โดยที่ขาดรายได้ขาดการทำงานจะเหงา จะซึมเศร้าและจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บทั้งจิตและทั้งกาย
อืม
ในช่วงยี่สิบปีสุดท้ายก่อนตาย
ครับ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรให้เขาต้องทำงานมากขึ้น การขยายอายุเกษียณคงจะต้องเพิ่มแน่นอน ผมคิดว่าขยายเบื้องต้นเลยจากหกสิบต้องเป็นหกสิบห้าและอาจจะต่อไปเจ็ดสิบ ศักดิ์ชัยก็เห็นใช่ไหมครับตอนนี้ผู้พิพากษาเขาอายุเท่าไหร่ครับเกษียณ
เจ็ดสิบได้ไหมฮะอาจารย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอาจารย์มหาลัยก็ขยายไปแล้ว
ครับ
อัยการก็เจ็ดสิบแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอาชีพอะไรก็ตามอ้าวราชการที่ปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ได้ใช้พละกำลัง ไม่ต้องใช้ความว่องไว
อืม
ผมคิดว่าควรจะต่อไปหกสิบห้าเสียเลย และต่อไปอาจจะต้องขยายเป็นเจ็ดสิบด้วยซ้ำในอนาคต และถ้ามีการประเมิน ประเมินเป็นระยะระยะคำว่าประเมินก็คือคนทำงานบางคนเนี่ยเขาไม่อยากทำเขาอยากจะหยุด ก็ให้เขามีโอกาสได้หยุด
อืม
ได้รับบำนาญ
ครับ
แต่บางคน เขาอยากทำงานและประเมินว่านายจ้างก็อยากจะได้เขา เพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญการเป็นแพทย์ ใช่ไหมครับเป็นนักวิชาการเป็นผู้เชี่ยวชาญซึ่งเราก็ขาดแคลนและเขาก็ยังยังแจ๋วอยู่เลย ก็ทำงานต่อ
อืม
ใช่ไหมครับอันนั้นก็จะเกิดประโยชน์ ส่วนตำแหน่ง ที่ผมบอกผมใช้คำว่าขยายอายุการทำงานไม่ได้บอกขยายตำแหน่ง ตำแหน่ง ผมคิดว่าตำแหน่งบริหารไม่ควรจะให้ผู้สูงอายุครองยาว เพราะไอ้คนรุ่นหลังมันก็บอกว่าโอ้ มันก็เหมือนผบ.ทบ.ที่เราพูดกันแหละครับไอ้คนข้างหลัง
อ่ากำลังจะถามอยู่เลย
เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าพี่เนี่ย
<laughs> ฮะ
ดีมากเลยผมจึงชมไงครับว่า
อ่า
ทหารต้องใช้ความว่องไว
ครับ
ทหารต้องใช้พละกำลัง ทหารต้อง มันมันมันใช้ร่างกายมากกว่าอาชีพอื่นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทหารก็หกสิบก็เหมาะแล้ว
อืม
ตำรวจหกสิบก็เหมาะแล้ว ใช่ไหมครับคนขับเครื่องบินหกสิบก็เหมาะแล้วเผลอๆจะต้องก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำคนขับรถไฟหกสิบก็เหมาะแล้วหรือเผลอๆต้องต้องอายุน้อยกว่านั้นแล้วก็ที่เหลือก็เปลี่ยนไปทำอาชีพอย่างอื่น
อืม
แต่คนบางอาชีพ เช่นนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ นะครับแพทย์อย่างนี้เป็นต้น ให้เขาทำงานยาวต่อ แต่อย่าให้อยู่ในตำแหน่งบริหารเลยให้คนอื่นเขาเติบโตเถอะ แล้วก็ตัวเองก็มาเป็น
อืม
ผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็ว่ากันแล้วก็ทำงานกันผมว่าอันนั้นก็จะเกิดประโยชน์ ส่วนคนที่เป็นอาชีพอิสระ ถ้าคุณไปประเทศญี่ปุ่น คุณจะเห็นว่าคนสูงอายุทำงานกันจนจนจะเข้าโรงแล้วครับก็ยังทำงานการทำงานเนี่ยมันเกิดประโยชน์มันเกิดความสุขด้วย ต้องส่งเสริมให้คนทำงาน งานของ สภางานของของธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่า คนไทยที่จ้างงานตัวเองหรือทำงานอิสระพอสี่สิบห้าแล้วเนี่ยลดการทำงานอย่างรวดเร็ว
ครับ
สถิติรวมของประเทศลดการทำงานอย่างรวดเร็ว ที่ลดการทำงานอย่างรวดเร็วนั่นนะก็เป็นเพราะว่า ต้องกลับบ้านต่างจังหวัดไปเลี้ยงดูพ่อแม่ที่อายุมาก และเผลอๆเลี้ยงหลานด้วย นะครับ แล้วก็พละกำลังก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ประเทศไทยอาจจะต้องคิดแหละครับว่า ต่อไปเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยน เร็วมากเลย อาชีพอะไรอาจจะต้องเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการฝึกอาชีพฝึกทักษะความรู้ให้คนมีอาชีพสำรองมากๆมันก็จะเกิดประโยชน์ที่ทำให้ พอกำลังวังชาลดลง ก็ไปทำอาชีพอย่างอื่น ใช่ไหมครับที่ผมพูดเนี่ยถ้าคุณอภิรัตน์มีอาชีพสำรองหรือมีความเชี่ยวชาญด้านอื่นด้วย โอ้ร่างกายยังแข็งแรงพอสมควร ไปไม่ต้องเป็นทหารก็ไปทำอย่างอื่นผมว่าก็จะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ครับหรือถ้าไม่เป็นแต่ก็คือเกษียณจากตำแหน่งผบทบแต่ไปทำหน้าที่อื่นในกองทัพได้ไหมอาจารย์ถ้าถ้าคิดในโมเดลคล้ายๆที่อาจารย์พูด
ก็น่าจะได้
อืม
เป็นที่ปรึกษาผู้ชำนาญการอะไรบางอย่างแต่ทั้งฝ่ายต้องพึงพอใจทั้งคู่นะครับมีการประเมิน
ครับ อืมอืม
พอถึงหกสิบพอถึงจุดหนึ่งก็มีการประเมินทั้งสองฝ่ายแล้วก็ขยาย
ครับ
ผมว่าถ้าอย่างนั้น productivity หรือประสิทธิภาพของของประเทศไทยก็จะไม่ลดต่ำลง แต่ถ้าอยู่ดีๆคุณประกาศตุ้มขยายหมดเลยเจ็ดสิบ
อืม
ตกลงขำเหงือกก็ยังมาทำงานแล้วก็ได้เงิน ผมคิดว่าประสิทธิภาพก็ตกต่ำเงินทองเราก็แทนที่จะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เกิดประโยชน์น้อยน้อยกว่า
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น นึกถึงพลเอกอภิรัชต์ก็เลยอดไปนึกถึงภาพกว้างด้วยแล้วก็ต้องชมพลเอกอภิรัชต์ที่ก็ชมรัฐบาลด้วยที่ไม่ต่ออายุให้พลเอกอภิรัชต์
ครับ <laughs> ครับ คนเกษียณส่วนหนึ่งที่ที่เห็นนะฮะโดยเฉพาะจากราชการเนี่ยก็มักจะไปเล่นการเมืองอาจารย์แล้วนักการเมืองควรจะมีอายุเกษียณไหมฮะ
อืม จริงๆแล้วผมว่าน่าจะมีนะ
ครับ
ผมคิดประเด็นที่คุณคิดอยู่เยอะพอสมควร คือพอสูงอายุระดับหนึ่ง ผมเคยเห็นคนแปดสิบ นะ อยู่ในวุฒิสภา วุฒิสภามันก็เป็นที่ของ ของผู้สูงอายุอยู่แล้วผู้ที่มีวุฒิภาวะก็เป็นผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
แล้วก็ควรจะอายุมากกว่าสส มันก็เป็นอย่างนั้น แต่ผมเห็นผู้สูงอายุอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย เอ่อบางทีเนี่ยก็มีปัญหา
อืม
ความ จำ การพูดวกวน
อืม
ไม่เป็นเรื่องเป็นราว แล้วบางทีคนที่อยู่ใกล้ตัวเอาใจก็ก็คล้อยตามได้ง่ายเพราะผู้สูงอายุก็จะเป็นอย่างนั้นชอบคนเอาใจ แล้วก็น้อยใจง่ายคนสูงอายุก็จะเป็น
อืม
เพราะฉะนั้น ผมยังคิดว่าควรนะครับ แต่เราชอบพูดกันว่า ประชาชนเขารู้ดี เขาเลือกเอง ถ้าสูงอายุไปไม่ไหวเขาก็ไม่เลือก เอ่อมันก็จริงส่วนหนึ่ง แต่เราก็เห็นนักการเมืองที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พลเอกประยุทธ์นี่เลือกตั้งไหมครับ
อืมก้ำกึ่ง
พลเอก คุณประวิตรพลเอกประวิตรนี่เลือกตั้ง
<laughs> ฮะ ฮะ
พลเอกอนุพงษ์เลือกตั้งไหมครับ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายคนเลือกตั้งไหมครับ
อืม
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลอ่าอันนี้อาจจะบอกว่าเลือก โดยที่อยู่ในบัญชีรายชื่อถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ก็ไปอีกประเภท ผมคิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีระบบ ผมยังนึกไม่ออกนะคุณถามจู่โจมงี้นึกไม่ออกจริงๆว่า เราจะต้องมีการประเมินกันอย่างไร
อืม
ใช่ไหมครับเพราะราชการเราบอกว่าสมัครใจทั้งสองฝ่ายก็ประเมิน
ครับ
อันนี้ก็อาจจะต้องให้ประชาชนประเมิน โดยที่ จะต้องประกาศว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แล้วจะต้องเปิดเผยตัวที่มาออกสู่สาธารณะ ถ้าไปแอบอยู่ในบัญชีรายชื่อก็ไม่ได้
อืม
หรือจะแอบไปเป็นรัฐมนตรีเฉยๆ
ครับ
โดยที่ ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้งประชาชนก็ไม่ได้ประเมินไม่ได้รู้ว่าจะเลือกไหม อยู่ดีๆก็ลอยมาเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเลยด้วยอำนาจ
ฮะ
อันนั้นก็จะมีปัญหาถูกไหมครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ผ่านการประเมินจากประชาชน อันน่าจะต้องมีมีมีกำหนดเกณฑ์อายุไหม
อืม
หรือจะต้องมีวิธีประเมินอย่างอื่นคุณถามดีแต่ว่าผมยังตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คิดไม่ทัน
นะฮะก็เดี๋ยวค่อยๆคิดได้อาจารย์อันนี้อาจจะได้คุยกันอีกหลายครั้งนะครับ